ตอนที่หนึ่ง มีคนบอกว่าการเกิดใหม่เหมือนวงล้อหมุน คุณอาจกลายเป็นหมาเป็นหมูหรือแม้แต่แมลงสาบที่คลานไปมาบนพื้น ถ้าได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้งนั่นก็ถือว่าคุณรอดพ้นจากวงล้อนี้แล้ว พูดถึงบทสรุปเลยก็คือ ฉันรอดพ้นจากเกมแห่งโชคชะตานี้มาได้ มนุษย์ ใช่แล้วเมื่อเทียบกับชาติที่แล้วที่ฉันทำงานหนักจนตาย แค่นี้ก็ถือว่ามีความหวังแล้ว แต่ร่างที่ฉันได้เกิดใหม่นี่สิเป็นตัวประกอบในนิยายแนวหดหู่ที่ฉันชอบอ่าน แถมยังเป็นตัวร้ายที่ปรากฏแค่ครั้งเดียวในบทแรกก่อนจะถูกฆ่าตาย ฉันคือฮันชีฮาไอ้โง่ที่ช่วยไม่ได้ เริ่มแสดงข้อมูลตัวละครฮันชีฮา ฮันชีฮา นักฝึกสัตว์ห้อง เอฟ ที่ไร้ความสามารถกำลังจะสอบตกสนใจและกำลังศึกษามนต์ดำ นิสัยขี้งก ทนต่อแรงยั่วยุไม่ได้ สุดท้ายตายเพราะความโลภเป็นแค่ตัวประกอบ พลังเวท ห้า พลังกาย สิบสาม สติปัญญา ยี่สิบ การรับรู้ สิบเจ็ด เสน่ห์ สี่ บ้าเอ้ย ทำไมต้องมาเข้าร่างไอเด็กนี่ด้วยนะ แค่ได้เป็นตัวร้ายใช้แล้วทิ้งก็แย่พออยู่แล้ว แต่จังหวะที่มาเข้าร่างนี่มันช่างห่วยแตกสุดๆ เสียงกรีดร้องของหมูดังก้องไปทั่ว ราวกับเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ประจำสถานที่ ที่นี่คือสถานที่ของพวกเราจอมเวทมนต์ดำ และตอนนี้สถานการณ์ก็ ถึงแม้จะเคยได้รับความคาดหวังจากคนรอบข้างเพราะพลังเวทอันแข็งแกร่ง แต่พอถึงเวลาใช้งานจริงกลับไม่มีความสามารถอะไรเลย เลยโดนรังแกในสถาบันอยู่ตลอดฮันชีฮา ใครนะ บอกว่าอยากลองเข้าร่วมกับพวกเราดูสักครั้ง นักเรียนของสถาบันอาเดล ในที่สุดเขาก็ยอมแพ้และมาหาพวกจอมเวทมนต์ดำด้วยความสิ้นหวัง ถ้าเป็นนักเรียนจากสถาบันอาเดลแล้วก็อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ตามมาสิเจ้าหนู ครับ รู้ขั้นตอนการเข้าร่วมไหมนะแน่นอนครับผมรู้เรื่องนั้นดี หลังจากสาบานด้วยเวทมนต์ดำโดยใช้เลือดจะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้อีก เรื่องนั้นสำคัญแบบนี้จะลืมได้ยังไง กลุ่มจอมเวทมนต์ดำที่ฮันชีฮากำลังจะเข้าร่วมนี้ เป็นแค่กลุ่มตัวร้ายที่ชัดเจนว่าจะต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับตัวเอกในนิยาย ถ้าทำสัญญาตอนนี้ฮันชีฮาก็คงจะถูกตัวเอกฆ่าตายเช่นกัน แทนที่จะเดินตามหลังเจ้านี่ไปเรื่อยๆแล้วไปอยู่ในที่ที่ไม่ควร ฉันควรรีบคิดหาทางหนีออกจากรังนกนี่ซะ กำลังซิงเรื่องราวเข้ากับมุมมองของฮันชีฮา ซิงสิบเปอร์เซ็นต์ ซิงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การซิงเสร็จสมบูรณ์ คำแนะนำหนีออกจากพวกจอมเวทมนต์ดำ เสียงนั่นมีอะไรเกิดขึ้นในห้องใต้ดิน ฉันจะไปดูหน่อยอย่าขยับไปไหนเชียว ครับ ตอนนี้แหละ วิ่งเลย ดูเหมือนฉันจะขึ้นมาจากชั้นใต้ดินหลายชั้นแต่ประตูอยู่ตรงไหนกันนะดูจากแสงสว่างที่ขึ้นน่าจะถูกทางแล้วล่ะนั่นไงมีอะไรเกิดขึ้น ได้ยินมาว่ามีเด็กคนหนึ่งหนีออกมาจากชั้นใต้ดินที่สาม เด็กหรอ นั่นมันฉันนี่ ว่าเป็นนักเรียนเห็นจากสถาบันอาเดล หรือว่าจะเป็นสายลับไปแล้ว บ้าเอ้ยประตูไม่ขยับเลยในสถานการณ์แบบนี้สิ่งเดียวที่ฉันเชื่อใจได้ก็คือความจำของตัวเองแม้แต่ฮันชีฮาที่ห่วยแตกก็ต้องมีอะไรที่ทำได้สักอย่างฉันต้องคิดให้ออก จริงๆแล้วฮันชีฮาไม่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ขาวแต่เขาเกิดมาพร้อมกับพลังเวทมนต์มหาศาล แค่ควบคุมพลังมหาศาลนั้นไม่ได้จนไม่รู้ว่าจะใช้มันยังไง พูดอีกอย่างก็คือ แค่ควบคุมให้ได้ก็พอ ตอนที่อีฮานตัวเอกของนิยายเริ่มเรียนรู้การใช้พลังเวทมนต์ครั้งแรกเขาให้รวมทิศทางการไหลเวียนของเลือดทั่วร่างกายไปที่ปลายนิ้วมือใช่ไหมนะ ขอร้องละฮันชีฮาได้โปรดสำเร็จเถอะ อา ดูเหมือนจะถูกทางแต่ยังขาดประสบการณ์มากเกินไป ฉันถูกจับได้เหรอ กรูที่นี่เป็นทางตันหืม จิ้งเหลน ดูเหมือนลูกมังกรนี่มันออกมาถึงที่นี่ได้ยังไงกันแต่ทำไมมันเข้าหาคนแบบนี้ล่ะฉันพาไปด้วยไม่ได้หรอกนะแค่ดูแลตัวเองยังยากเลยช็อกกรู บ้าชิปบ้าชิปอยากให้ถูกจับได้หรือไงการรับเลี้ยงทั้งทั้งที่รับผิดชอบไม่ไหวมันไม่ดีนะ เดี๋ยวนะในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วลองใช้พลังดูดีไหมสถานะจะซิงตามบุคลิกของผู้ซิงโคความเป็นมิตรเพิ่มขึ้นความเป็นมิตรเพิ่มขึ้นความเป็นมิตรเพิ่มขึ้นเปิดใช้งานความสามารถการเทมต้องการเทมแฮดลิงต้องสงสัยหรือไม่แฮดลิงต้องสงสัยมีท่าทีเป็นมิตรกับคุณมาก เลเวลสองพลังเวทห้าสิบพลังกายหกสิบความคล่องแคล่วสามสิบห้าสติปัญญาสิบพ่นไฟเลเวลหนึ่ง ถ้าตามที่หน้าต่างข้อความบุคลิกจากชาติก่อนถูกโอนมาด้วยไม่มีปุ่มยอมรับอะไรเลยเหรอ อย่างน้อยก็ควรอธิบายให้จบสิ เปิดใช้งานความสามารถการเทมต้องการเทมแฮดลิงต้องสงสัยหรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วต้องพูดประโยคเท่ๆแบบตัวเอกในนิยายหรือเปล่าอย่างเช่นข้าจะฝึกเจ้าเอง ถ้าพูดถึงการฝึกฉันก็มีประสบการณ์และพรสวรรค์พอสมควรนะ ดังนั้นเชื่อใจฉันเถอะนะ นี่ถูกต้องไหมเนี่ย การเทมสำเร็จแล้ว เทมสำเร็จแล้วเหรอ แค่นี้จริงๆน่ะยังไงก็ต้องลองดูสินะ เอาละนี่คือคำสั่งแรก ทำลายกุญแจนั่นซะ เพาะพังในครั้งเดียวเลย อย่าเยี่ยมมากจิ้งเหลน ตอนนี้แค่เปิดประตูนี้แล้วออกไป เสียงฝีเท้างั้นเหรอ หนูตัวแสบซ่อนตัวอยู่ที่นี่นี่เอง บ้าเอ้ย นึกแล้วเชียวว่าทำไมทุกอย่างราบรื่นไปหมด ตอนที่สอง จับมัน บ้าเอ้ย คิดสิ คิดเข้า มาหาทางออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้ สโมก เวทมนต์ป้องกันตัวที่เรียนเป็นอย่างแรกเมื่อเข้าสถาบัน ตามชื่อเลยมันคือเวทมนต์ที่ใช้ควันบังตัวซ่อนตัว เป็นเวทมนต์พื้นฐานที่แม้แต่ฮันซีฮาผู้ไม่มีพรสวรรค์ด้านการใช้พลังเวทก็ยังเรียนได้ แม้ฉันจะไม่เคยใช้มันมาก่อนก็เถอะ หายใจเข้าลึกๆแล้วรวบรวมพลังไว้ที่ปลายนิ้ว ทำให้ถ้ำนี้เต็มไปด้วยควันสีขาวสว่าง ขอร้องละ ขอร้องละ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ อันชีฮาขอให้ทำได้สักครั้ง ฉันต้องมาคอยเก็บกวาดความเลวร้ายที่นายก่อไว้ ดังนั้นได้โปรด ไอเด็กเวรนี่ สำเร็จแล้ว แค่หัดเดินได้ไม่นาน กล้าดียังไงมาใช้ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ ต้องรีบหนีตอนนี้แหละ คิดว่าจะหนีรอดไปได้ง่ายๆแบบนี้หรอ เออหายใจไม่ออก จะจบได้แค่นี้จริงๆเหรอ ถ้าแกยอมแพ้ตอนนี้ฉันจะให้ตายอย่างไม่เจ็บปวด สรุปก็จะฆ่าฉันอยู่ดีนี่ ควันบังตาจนมองไม่เห็นคู่ต่อสู้ และในความทรงจำของฮันชีฮาก็ไม่มีวิธีหลุดพ้นจากเวทมนต์ดำนี้ ถ้างั้นตัวแปรเดียวที่เหลือก็คือ นาย ถ้าอยากออกไปพร้อมกับฉันจริงๆล่ะก็ ขอโทษนะที่ต้องควบคุมนายด้วยทักษะการเทมกระจอกกระจอกแบบนี้ แต่ว่าช่วยร่วมมือหน่อยเถอะนะ กัน กาส อาหลุดแล้ว ร้อน อะไรนะเกิดอะไรขึ้น บ้าเอ้ย ทำได้จริงๆด้วย คู่ ไม่นึกเลยว่าจะต้องมาติดหนี้บุญคุณนายแบบนี้ ฉันจะพานายไปตามสัญญา แต่ก่อนอื่นเรามาออกจากถ้ำเน่าๆนี้กันก่อนเถอะ เดินอยู่ในทะเลทรายมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว แต่ไม่เห็นใครเลย ถ้าโดนพวกจอมเวทมนต์ดำจับอีกคงแย่แน่ๆ นั่นมัน รถม้า ขอโทษครับ ผมขอขึ้นรถด้วยได้ไหมครับ มีเงินหรือเปล่าล่ะ เออแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอติดไว้ก่อนได้ไหมครับ บัตรที่ได้รับการรับรองจากสถาบันอาเดล ถ้าเป็นสถาบันอาเดลที่มีชื่อเสียงไกลถึงนอกจักรวรรดิอาเดล เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกัน ขึ้นมาสิ ขอบคุณมากครับ จะไปที่ไหนล่ะ ที่ไหน ฉันเพิ่งหนีออกมาแบบไม่มีแบบแผนเลย พวกจอมเวทมนต์ดำอาจจะตามหาเจอเร็วๆนี้ก็ได้ พวกเขาคงไม่อยากให้ข้อมูลของตัวเองแพร่กระจายออกไป ถ้าเจอตัวเมื่อไหร่คงโดนฆ่าทันที ไม่มีทางเลือกแล้ว แม้จะเป็นที่ที่มีคนอยากฆ่าฉันเยอะที่สุด แต่ตอนนี้มันกลับไปเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เวทีหลักของนิยายเรื่องนี้ ไปสถาบันอาเดลครับ จริงๆเลย ทุกครั้งที่มาก็อดทึ่งไม่ได้ เซเรนผู้ช่วยศาสตราจารย์ปีที่สองแห่งสถาบันอาเดล พื้นที่หินอ่อนหรูหราโคมไฟระย้าสง่างาม ตั้งแต่ชุดนักเรียนยันบรรยากาศรอบตัวช่างดูมีระดับจริงๆ แต่ว่า นะนั่นมันอะไรนะ ในสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์นี้ มีนักเรียนไร้คลาสแบบนั้นอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ ตอนที่สามมาทำลายเกียรติภูมิของสถาบันอาเดลในวันเปิดเทอมแรกของการศึกษา นึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็ฮันชีฮา คนที่มีแต่พรสวรรค์ด้านพลังเวทแต่ควบคุมไม่ได้จนเกือบสอบตก อยู่นิ่งๆหน่อย ใครน่ะ ดูท่าทางน่าจะเป็นอาจารย์ในสถาบัน เออผมมาสายหรือเปล่าครับ มาสาย ถ้าเป็นคนอื่นฉันคงต่อว่าไปแล้ว แต่ไม่มีเวลามาสนใจนักเรียนที่จะสอบตกข้ามไปดีกว่า ไม่คุ้มค่าพอให้สนใจด้วยซ้ำ แล้วก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ไม่มีใครก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งกับคนแบบนี้ ได้ยินว่าสนใจเวทมนต์ดำ แถมยังมีข่าวลือว่าทุกคืนมักจะกอดตุ๊กตาสาปแช่งอะไรสักอย่าง เป็นคนประหลาดจริงๆ รีบเข้าไปซะ ขอบคุณครับ ต่อไปผมจะมาให้เร็วขึ้น เอาเถอะ ขึ้นปีสองแล้วบรรยากาศดูเปลี่ยนไปนะ แย่แล้ว ทำไมต้องเป็นวันเปิดเทอมด้วยนะ เจ้านั่นฮันชีฮาใช่ไหม กล้าดียังไงมาสายตั้งแต่วันแรกของเทอมเลย ฮันชีฮาเจ้าของร่างของฉันตั้งใจจะลาออกจากสถาบันนี้จริงๆสินะ โชคดีที่ยังมาถึงก่อนอาจารย์ เขาเข้ามาได้ยังไงไม่ใช่ว่าตกไปแล้วหรอ ต้องใช้วิธีสกปรกแน่ ไม่รู้ว่าตระกูลฮันชีฮาจ่ายเงินให้หรือเปล่า อาจเป็นเพราะอาจารย์เห็นศักยภาพด้านพลังเวทอันท่วมท้นของฮันชีฮาเลยเขียนจดหมายแนะนำให้ ยังไงก็คงได้ขึ้นปีสองมาแบบหวุดหวิดก็ไม่ได้พูดผิดนี่นะ รู้สึกดีที่รอดจากการสอบตก แต่ว่านะ ต่อจากนี้ฉันต้องหาวิธีเอาตัวรอดในนิยายห่วยๆเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้ว ลองมาสรุปเป้าหมายเพื่อความอยู่รอดสองข้อดีกว่า ข้อแรกใช้ชีวิตที่นี่อย่างเงียบๆ ตัวร้ายสมทบและไร้ความสามารถอย่างฮันชีฮา จบชีวิตลงด้วยการถูกตัวเอกฝังทั้งเป็นอย่างโหดเหี้ยม ในสถาบันการตายของฮันชีฮาก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน ทั้งหมดเพียงเพราะเขาเป็นคนเลว ไม่รู้ว่าทำผิดอะไรถึงโดนฆ่า ดังนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างเงียบๆและระมัดระวัง ขอตายเพราะทำงานหนักสองรอบยังดีกว่าโดนฝังทั้งเป็นนะ ข้อสองจบการศึกษาจากสถาบันอย่างปลอดภัย ทำไมน่ะเหรอ ก็ต้องหาเลี้ยงชีพในโลกนี้ยังไงล่ะ แม้ฮันชีฮาจะมาจากตระกูลที่ร่ำรวยแต่เพราะพฤติกรรมเลวร้ายตอนนี้ก็แทบจะโดนตัดขาดแล้ว แต่กับการใบปริญญาจากอาเดลจะเป็นหลักประกันที่มั่นคงสำหรับอนาคต เราจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ ได้โปรดทำสัญญากับเราเถอะครับ บัณฑิตจากสถาบันอาเดล เป็นที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นไม่ว่าจะไปที่ไหน แทนที่จะเป็นเหมือนในนิยายต้นฉบับที่ต้องพัวพันกับตัวเอกจนเข้าไปในสงครามและตาย ฉันจะใช้ชีวิตเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดาอย่างเงียบๆ และป้องกันทุกความเป็นไปได้ที่ฮันชีฮาจะตาย สวัสดีครับอาจารย์ ศาสตราจารย์กินเหรอ คงเป็นอาจารย์ประจำชั้นปีสองสินะ เขา อาจารย์ผู้ดูแลการสอบเปิดเทอมปีสอง ศาสตราจารย์กรินแห่งคณะเวทมนต์ ได้ยินมาว่าข้อสอบของศาสตราจารย์กรินโหดมากเลยนะ แค่หน้าตาก็ดูโหดแล้ว อ๋อ นึกออกแล้ว ข้อสอบของเขายากมากนักเรียนที่ขึ้นปีสองได้ต้องเก่งพอตัวเลยทีเดียว แม้แต่อีฮานตัวเอกก็ยังเหนื่อยหนักเลย เงียบกันหน่อย นักเรียนชั้นปีที่สองที่เข้ามาใหม่ปีนี้มีเยอะจริงๆ ดูเหมือนจะมีนักเรียนบางคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นในปีนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วตัวละครเอกทั้งหมดอยู่ปีสองกันนี่นา แต่การที่บอกว่าระดับของนักเรียนปีนี้สูง นั่นหมายความว่าสภาพแวดล้อมไม่เอื้อต่อการอยู่รอดของฮันชีฮาในที่นี้เลย สถานะของฮันชีฮาในสถาบันก็ยิ่งน่าเป็นห่วง สถาบันอาเดลมีนักเรียนอายุ สิบสี่ถึงสิบเก้า ปี เป็นหลักสูตร หก ปีมีชื่อเสียงด้านหลักสูตรที่เข้มงวด ด้วยเหตุนี้นักเรียนจึงมีจิตใจแข่งขันสูงที่นี่จึงไม่ต่างอะไรกับสนามประลองเพื่อความอยู่รอด ในจำนวนนี้คงมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะจบด้วยเกรดที่น่าพอใจ ลำบากแล้วสิ ในนิยายต้นฉบับฮันชีอาคงจะไม่ไปยุ่งกับเวทมนต์ดำแบบวันนี้ แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วแต่ฉันจะไปแข่งกับตัวเอกได้ยังไงกัน ในเมื่อตั้งใจจะอยู่อย่างเงียบๆแล้ววิธีนั้นก็เป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง แน่นอนก็มีนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์อยู่มากเหมือนกัน ตั้งแต่ปีสองเป็นต้นไปเราไม่สามารถรับนักเรียนที่ไม่มีความสามารถได้ เหมือนเขามองมาที่ฉัน เอาละตอนนี้ฉันจะประกาศตารางสอบ ประกาศลอยอยู่ในอากาศเวทมนต์ภาพลวงตาหรอ โดยอ้างอิงจากประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ในสถาบันตลอดปีที่ผ่านมานักเรียนจะต้องเลือกวิชาสามวิชาอย่างอิสระเพื่อสอบทั้งข้อเขียนและภาคปฏิบัติ แต่ภาพลวงตาที่ละเอียดขนาดนี้ นี่สินะระดับเวทมนต์ของสถาบันอาเดล แต่ว่าบอกว่าเลือกวิชาสอบได้อย่างอิสระเนี่ยนะ งั้นทุกคนก็แค่เลือกวิชาที่ตัวเองถนัดแบบนี้ก็สอบง่ายนะสิ ไม่น่าใช่ข้อสอบของศาสตราจารย์กรินคงไม่ง่ายขนาดนั้นตั้งแต่เริ่มแน่ๆ ต่อไปจะอธิบายเกี่ยวกับการเลือกวิชา ทุกวิชามีจำนวนผู้เข้าสอบจำกัดและใช้ระบบมาก่อนได้ก่อน ลำดับในการเลือกวิชาจะใช้ ระบบสุ่ม ฮะทำไมต้องมาจับฉลากในสถาบันเวทมนต์ด้วยล่ะเอาจริงดิไม่มีอะไรยุติธรรมไปกว่าการจับฉลาก ฉันจะเป็นคนจับลูกบอลที่มีชื่อของทุกคนจากกล่องนี้เองเพื่อกำหนดลำดับ ให้ตายเถอะต้องมาเล่นเกมเสี่ยงดวงแม้แต่ที่นี่เลยเหรอเนี่ยตอนนี้ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเวทมนต์เลย ถ้าจะเลือกวิชาที่พอทำได้ก็ต้องถูกเลือกให้เร็วที่สุดฉันใช้โชคทั้งปีไปกับการหนีออกจากรังของพวกจอมเวทมนต์ดำไปแล้วนะ คนแรกที่ได้เลือกวิชาคือ นักเรียนอัญชีฮา ตอนที่สี่ครับรอดแล้ว ยังไม่คุ้นเคยกับการใช้พลังเวทข้ามวิชาภาคปฏิบัติไปก่อนดีกว่าข้ามวิชาที่ไม่เคยพูดถึงในนิยายต้นฉบับและวิชาเกี่ยวกับการเรียกวิญญาณด้วยทำไมมีแต่ชื่อวิชาที่ดูยากๆทั้งนั้นเลยนะการศึกษาคณิตศาสตร์และสูตรคาถาชื่อวิชาดูยากระดับนรกเลยแต่เป็นวิชาเดียวที่น่าจะง่ายแถมยังเป็นวิชาทฤษฎีด้วยถ้าท่องให้หมดก็น่าจะผ่านไปได้ เจ้านั่นเลือกวิชาคณิตศาสตร์ด้วย <laughs> เอาจริงดิไม่ต้องสนใจหรอกจะเอาตัวเองไปเป็นตัวถ่วงคะแนนเฉลี่ยเองดีแล้ว ก็ดีจะได้เก็บคะแนนง่ายๆก็นะสำหรับฮันชีฮาการถูกปฏิบัติแบบนี้คงเป็นเรื่องปกติรีบเลือกอีกสองวิชาที่เหลือแล้วไปนั่งดีกว่าเดี๋ยวนะวิชานี้คุ้มค่าที่จะเสี่ยงไหมนะ ก่อนจะตายเพราะทำงานหนักและมาอยู่ในนิยายนี้ฉันเคยเป็นนักศึกษาฝึกงานสัตวแพทย์สามวิชาที่เลือกเพราะคิดว่าน่าจะคล้ายกับเนื้อหาสัตวแพทย์ที่เคยเรียนมาอันดับแรกการศึกษาคณิตศาสตร์และสูตรคาถา ถึงจะเป็นวิธีคำนวณเฉพาะของโรคนี้แต่ก็น่าจะประยุกต์ใช้สูตรคณิตศาสตร์ที่ฉันรู้ได้ต่อไปกายวิภาคศาสตร์มอนเตอร์หลักการเบื้องต้นของการเทมและพฤติกรรมศาสตร์ ก็กังวลอยู่นะ คู ในเมื่อพามันมาแล้วก็น่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้สักหน่อยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ที่นี่มีคนมองเยอะเกินไปอันชีฮาที่แทบควบคุมพลังเวทไม่ได้จู่ๆจะมากับลูกมังกรที่เพิ่งฟักเนี่ยนะมีหวังโดนสงสัยแน่ๆที่นี่แหละ ที่ที่นายจะวิ่งเล่นได้ ใต้ดินสถาบันอาเดลดันเจียนฝึกซ้อมพอดีเลยตอนนี้ก็เข้าใจทฤษฎีพอสมควรแล้ว ลองฝึกการเทมดูบ้างก็คงดีนะขอตั๋วเข้าห้องฝึกภาคปฏิบัติขั้นต้นด้วยครับเออถึงจะเป็นแฮดลิงก็เถอะแต่จะพามังกรเข้าห้องฝึกขั้นต้นเนี่ยนะขอชื่อของท่านผู้เข้าสองท่านด้วยค่ะผมชื่อฮันชีอานักเรียนปีสองครับและนี่คือ นายชื่ออะไรนะอะไรกับสายตาที่บอกว่าไม่รู้เรื่องแบบนั้นเนี่ยนะ มะมังกรงั้นก็ คูคู อะไรนะให้ฉันตั้งชื่อให้เหรอ ยงกาลี คาคาโลดอนโตซอรัส เป็นไงล่ะสมัยฉันชื่อนี้เท่สุดๆเลยนะมาไม่ได้หรอ อืม บา บาซิลิส เข้าใจคำพูดคนดีเกินไปก็มีปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย งั้นฉันจะลงทะเบียนชื่อบาซิลิสนะคะ ห้องฝึกหนึ่งห้องรับได้สูงสุดสองคนนะ ตอนนี้มีคนเข้าไปแล้วหนึ่งคน แล้วก็มีบริการให้ยืมอาวุธสำหรับนักเรียนด้วยนะคะ ดูแย่จัง คงเพราะฟรีสินะ ไม่เอานะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเลือกอาวุธหรอก แค่ได้ยืมก็บุญแล้ว ผมพร้อมแล้วครับ งั้นจะเปิดประตูห้องฝึกหมายเลขหนึ่ง อันชีหานักเรียนปีสองบาซิลิกกำลังเข้าไป โอ้ สุดยอด นั่นดูเหมือนจะเป็นสลามสินะ แม้จะเป็น monster level ต่ำแต่ก็จะมีหน้าตาไม่เอาไหนขนาดนี้ได้ยังไงกัน ยังไงก็ตามยงกา เอ้ย บาซิล เห็นบล็อกสี่เหลี่ยมพวกนั้นไหม คู่ ตอนนี้เราจะไประเบิดมันนะ บาซิลสัญชาตญาณมังกรของมันตื่นขึ้นมาแล้วหรือเปล่านะ ตัวที่เมื่อกี้ตกใจจนหัวหดหายไปไหนแล้ว ตอนนี้เหมือนปลาได้น้ำเลย ตอนนี้ฉันก็ต้องลองฝึกดูเหมือนกัน กุกก้า อะไรนะ นี่มันไม่เยอะไปหน่อยหรอ ฝูงใหญ่แบบนี้ถ้าจะกำจัดพวกมันทั้งหมดในคราวเดียวก็ต้อง บาซิลอุ่นเครื่องเสร็จแล้วใช่ไหม คู่ ลองทำแบบตอนนั้นดูอีกครั้งนะ เจ้าพวกก้อนน้ำตาลนั่น ระเบิดมันซะ คู่ ดีมากเลย ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ ครึ่งวันต่อมา เสร็จ เสร็จหมดแล้วใช่ไหม คือ ฝึกเวทมนต์ของฉันไปด้วยใช้การเทมบาซิลกับเวทมนต์โจมตีสลับกันไป รู้สึกเหมือนจะตายให้ได้เลย แต่ว่านะ เป็นมังกรที่เชื่อฟังคำสั่งคนดีจริง พอกลับไปต้องให้อะไรอร่อยกินหน่อยแล้วล่ะ อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ โอเค โอเค ไม่ใช่ โธ่เอ้ย เลิกเล่นได้แล้วไปจับไอ้นั่นซะ ใครน่ะ ตอนที่ห้า ห้อง อยู่นิ่งๆ นั่นมันเฮลฮาวไม่ใช่เหรอ ไม่น่าจัดการแบบนั้นนะ นั่งลงจะไปไหน มานี่เดี๋ยวนี้นะ เจ้าบ้านั่นหนีไปทางไหนกันแน่ เจอตัวเมื่อไหร่ฉันไม่ยกโทษให้แน่ ดีมากๆ นั่ง ขอมือ นอน ผู้ชายคนนี้ฮันชีฮานักเรียนปีสองใช่ไหม เฮลฮาวตัวนี้เป็นของเธอสินะ ฉันสังเกตมาตั้งแต่แรกแล้วที่เธอทำไม่ใช่วิธีการเทมเฮลฮาวที่ถูกต้อง ฮะ เธอโกรธมากเกินไป เทมเมอร์ที่ตื่นเต้นจะทำให้สัตว์ยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิม อะไรกันนี่เขากำลัง ฮันชีฮาคนนั้นกำลังสอนฉันอยู่เหรอ โรงเรียนชื่อดังที่สุดในจักรวรรดิผู้ไม่เคยติดอันดับต่ำกว่าที่สามในสถาบันอาเดล อเดล่า จอมเวทแห่งธาตุดิน แม้ว่าเธอจะมาจากตระกูลสามัญชนและมักจะถูกดูถูกแม้จะมีพรสวรรค์ติดตัว แต่แทบไม่มีใครสามารถดูถูกความสามารถของเธอได้ แต่ว่าเพราะการสอบเปิดเทอมวิธีจับฉลาก เธอจึงต้องเจอกับวิชาที่เป็นจุดอ่อนที่สุดทฤษฎีการ tame เบื้องต้น ฉันรู้ว่าทักษะการ tame ของฉันยังไม่ดีพอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มาฝึกซ้อม แต่คนตรงหน้าของฉันคือฮันชีฮานะ คนที่แม้แต่สลามก็ยัง tame ไม่ได้ตอนปีหนึ่ง มีข่าวลือว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับเวทมนต์ดำ ฉันเคยเห็นเขาด้วยตาตัวเอง มีสีหน้าหม่นหมองและจมอยู่กับปมด้อย แต่ว่า นี่มันสถานการณ์อะไรกัน ทำ ทำได้ยังไงน่ะ ก็แค่ทำธรรมดานี่แหละ ดูเหมือนตอนนี้มันจะสงบลงแล้วลองพาไปดูสิ ขะคอ ขะขอบคุณ แต่ทำไมถึงเป็นเฮลฮาวล่ะ สำหรับการ tame ครั้งแรกมันค่อนข้างยากเลยนะ เป็น monster ที่ดื้อเลยได้คะแนนเยอะด้วย ฉันต้องได้ที่หนึ่งในการสอบทฤษฎี tame เบื้องต้นให้ได้ อ่า ฉันนึกว่าเธอชอบอาบโคลนหรืออะไรซะอีก ไอ้บ้านี่ แต่ว่าฮันชีฮาเป็นตัวละครแบบนี้มาตั้งแต่ไหนเนี่ย ทั้งๆที่เป็นคนชั้นสูงแต่กลับพูดกับฉันที่เป็นสามัญชนอย่างเป็นกันเอง แล้วที่อยู่ข้างๆนั่นไม่มีทางเฮลลิง ยังแค่ปีสองแต่ tame มังกรได้แล้วเหรอเนี่ย ฮันชีฮาคนนี้ ดูเหมือนเป็นคนละคนกับที่ฉันรู้จักเลย การที่ฉันได้มาอยู่กับฮันชีฮาโดยบังเอิญ ก็ดีเหมือนกันแฮะ อาจจะได้เคล็ดลับการ tame เฮลฮาวจากเขาก็ได้ นี่คือที่ที่นายอยู่เมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ ก็คือสนามฝึกไง ทำให้พวกมันเกือบสิ้นซากไปแล้วแท้ๆ แต่ก็ reset กลับมาเร็วจัง หลบไปหน่อยฉันจะจบทีเดียวเอง วิธีโหดใช้ได้เลยนะ เธอเป็นประเภทชอบฝังคนทั้งเป็นหรือเปล่า อยากให้ฝังพร้อมกับพวกนั้นไหมล่ะ มันวิ่งมาจากข้างหลังเธอนะ ฉะฉันรู้อยู่แล้ว จริงเหรอ ถ้างั้นก็ดีแล้วไปกันเถอะบาซิล จริงๆแล้วฉันไม่รู้เลยว่ามี monster กำลังเข้ามาจากด้านหลัง เวทมนต์ arrow ที่เห็นเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ฝีมือของมือใหม่แน่ๆ หมอนี่มันยังไงกันเนี่ย dungeon มีกลไกแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้สิฉันก็ไม่ค่อยทท่านอธิการบดี เกิดเหตุฉุกเฉิน เกิดเหตุฉุกเฉินครับ มีปัญหาเกิดขึ้นที่ห้องฝึกระดับต้นใน dungeon ใต้ดิน เกิดข้อผิดพลาดในเวทมนต์เหรอ แล้วตอนนี้มีใครอยู่ใน dungeon นั่นบ้าง มีนักเรียนปีสองชื่ออเดล่าและฮันชีฮาครับ แย่แล้วสิ ถ้าเป็นนักเรียนอเดล่าก็ยังพอทำเนา แต่ฮันชีฮาอาจจะสายไปเกินไปแล้วก็ได้ เด็กที่ไม่มีทั้งพรสวรรค์และอะไรเลยแบบนั้น คงไม่มีทางรอดใน dungeon ที่มีข้อผิดพลาดหรอก